สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมอเกตติดเข็มนะคะ จากเพจ Charisma by หมอเกตค่ะ วันนี้นะคะเราก็มี meso แก้ไขเรื่องสิวนะคะ ตัวเด็ดตัวท็อปที่ใช้แล้วแบบชอบมากนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะเนาะอันนี้ก็ no sponsor นะคะ ตัวที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือเจ้านี่เลยค่ะ meso ที่ชื่อว่า Hestina นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักมันในชื่อเดิมก็คือ Estrago นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือได้อย.ทานะคะเนาะมาคุยกันว่ามันดียังไงค่ะ ตัว ingredient top ของมันเนี่ยก็คือเรื่องของ growth factor นะคะ growth factor ภาษาพูดง่ายๆก็คือเป็นสารที่ช่วยในการทำงานของเซลล์ให้เซลล์มันทำงานได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งตัวหรือว่าสร้างคอลลาเจนนู่นนี่นั่นโน่นนะคะ ซึ่ง growth factor ในชีวิตเราเนี่ยมันมีเยอะมากมากๆนะคะ ก็คือร่างกายเราสามารถสร้างได้เองอยู่แล้ว แต่ว่า growth factor สกัดพวกนี้เนี่ยเนาะก็คือเขาเอาเซลล์ไขมันของตัวพวกเราเนี่ยค่ะ เอามาเพาะเลี้ยง จากนั้นก็มาสกัดเอาเป็น growth factor เพียวๆมา ทาหรือว่าฉีดที่หน้าเรานะคะเนาะทีนี้growth factor ที่สำคัญในพวกนี้ก็มีหลายตัวมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hepatocyte growth factor นะคะ ตัว basic fibroblast growth factor นะคะ ตัว fibronectin VEGF นะคะ insulin like growth factor แล้วก็ TGF beta นะคะ พูดง่ายๆ พวกนี้ส่วนใหญ่อะมันก็มีงานวิจัยในแบบสัตว์ทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างจริงจังว่ามันสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้เซลล์ผิวหนังของเราทำงานได้ดีขึ้นเนาะ อันนี้คือแบบพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะเนาะ ทีนี้นอกจากสารสกัด growth factor ทั้งหมดที่พูดมา มันก็มีสารกลุ่ม hyaluronic acid ซึ่งก็มีอยู่ใน meso เกือบทุกตัวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันช่วยสร้างความชุ่มชื้นทำให้คุณภาพผิวเราดีขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้มันก็มีสารกลุ่ม niacinamide นะคะ ซึ่งหลายๆคนน่ะน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ เวลาเราตามหาสกินแคร์ตัวเด็ดใช่ไหม ปัจจุบันก็จะมีสกินแคร์หลายตัวใส่ niacinamide ไปด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ มันก็มีสารตั้งต้นของการสร้างคอลลาเจนนะคะ ในแบรนด์นี้เขาก็ใช้คำว่าโปรคอลลาเจนนะคะ รวมถึงสารตั้งต้นในการสร้างDNA เนาะ ก็คือเป็นกลุ่มโซเดียม DNA เนาะ ถามว่าสำคัญยังไง ก็คือเวลาที่เซลล์ผิวเรามันจะแบ่งตัวใช่ไหมคะ เพื่อสร้างเซลล์ใหม่เนี่ย มันก็จะต้องมีDNA หรือสารประกอบอะไรที่ใช้ในการสร้าง DNA ไว้เยอะๆใช่ไหมคะ เพื่อที่มันจะทำงานได้ดีขึ้นนะคะเนาะ ทีนี้พูดถึง ingredient ไปแล้วต่อไปก็คือการใช้งานของมันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทจะแนะนำให้ฉีดเป็น 16 จุดนะคะ แล้วก็ให้ฉีดไปทุก 1 สัปดาห์ 4 ครั้ง ก็คือครบ 1 เดือน จากนั้นก็เป็นเดือนละครั้งนะคะ จาก ประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวพบว่าสิวผดดีขึ้นมากนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มบางคนที่แบบลองมาเด้มาตลอดเนาะ แต่ว่าแบบมันยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย พอมาลองตัวนี้แล้วจะแบบชอบมาก เพราะว่าผดหายจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผดที่หน้าผากหรือผดที่แก้มเนาะ ซึ่งช่วงนี้แบบเราใส่แมสกันอะไรเงี้ย ก็พอจะช่วยได้นะคะ นอกจากนี้ก็คือกลุ่มสิวอักเสบเลยนะทุกคน ตัวเนี้ย อันนี้จากประสบการณ์ใช้งานรู้สึกว่ามันหายอักเสบค่อนข้างเร็วมากนะคะ ซึ่งถ้าจะให้ดีอะเราควรจะเป็นสิวที่แบบเราได้กดเอาหัวออกไปแล้วเนาะถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่ได้กดหัวออกอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดแบบการอักเสบอะไรอย่างงี้ได้นะคะเนาะอย่างไรก็ตามนะคะก็ถ้าจะให้ถูกต้องเลยเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นอย.ทานะคะก็ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะซื้อไปทาก็ยิ่งดีเลยนะคะถูกต้องตามอย.ค่ะเนาะถ้าเกิดมีใครสนใจนะคะอยากจะสอบถามเรื่องตัวนี้หรือว่าอยากจะมาฉีดก็บอกได้ค่ะ บ๊ายบาย